สวัสดีทักทายค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเก็บผักนะคะ มาสวนย่าค่ะ อาแววบอกว่ามาเก็บผักให้หน่อย นี่ สุดยอดเลยนะคะนี่ <laughs> คลิปเด็ดเด็ดยอดเลยนะคะ มาเก็บใบแมงลักค่ะ ไปทำเมนูต้มเป็ดลาบเป็ดเพิ่นว่า แล้วก็รับหน้าที่เก็บผักนะคะ มาเก็บใบแมงลักแล้วก็จะไปเก็บยอดผักกระถินนะคะ เพราะว่าเราจะกินแกงหน่อไม้ตอนเที่ยงด้วยนะคะ เยอะมากเลย นี่ ข้างนี้ก็เยอะ อันนี้เขาบอกว่าถ้าเราเอายอดเอาดอกเขาออกเขาก็จะแตกยอดใหม่ไปเรื่อยๆนะคะ อย่างนี้ค่ะทุกคน มาดู <coughs> สวนข้างบ้านย่านะคะ ย่าก็จะปลูกผักสวนครัวไว้เต็มเลยนะคะ ก็ให้ลูกหลานได้มาเก็บนะคะ ย่าปลูกอะไรก็งามค่ะ <laughs> เรานะปลูกไม่ผ่านสักต้นนะคะ นี่ ได้เยอะแล้วค่ะทุกคน แม่เนียจะพาไปดูนะคะ นี่ สวนต้นยางนาที่มาลงใหม่นะคะ ข้างบ้านย่านี่เองนะคะ แล้วก็จะเก็บต้นนี้ด้วย ชะอมนะคะ ชะอมหน้าบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือ แถวนี้มะเขือ ย่าลงมะเขือไว้นะคะ มีแต่งามๆ มีแต่งามๆเลยค่ะ ผักแพรวก็มีด้วยค่ะนี่ ผักแพรว เป็นสวนมะเขือ แล้วก็มีแตงกวานะคะ แถวนี้ก็เป็นแตงกวานะคะทุกคน แล้วก็มาส่งคลิปยาวที่สวนของย่านะคะ มะเขือต้นนี้ปลูกก่อนเพื่อนได้มีผลแล้วค่ะ มีผลได้เก็บแล้วนะคะ นี่ไง สวนยางนานะคะ แถวนี้ยาวลงไปนะคะ ย่าก็เอาดอกกระเจียวมาใส่ด้วยนะคะ ต้นยางนามีสามแถวนะคะ สามแถวนี่ดอกกระเจียวสวยงามมากเลย นี่ค่ะดอกกระเจียวค่ะ อย่าเพิ่งบินนะคะทุกคน เรามาที่สวน มาที่สวน อันนี้ก็แถวหนึ่งนะคะ ต้นยางนาของย่า ก็ปลูกมะเขือ ปลูกผักอย่างอื่น ผสมไปด้วยนะคะ <coughs> ริมรั้วก็จะมีหม่อนนะคะ นี่ไง ริมรั้วก็จะมีหม่อนแล้วก็ชะอมนะคะ อุ้ย มาดูหม่อนลูก ไอ้ต้นนี้อ่ะทุกคน ลูกดกมากเลย นี่ค่ะ ดกมากเลยนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวให้ดู นี่ค่ะทุกคน ลูกดกมากเลย สุกแล้วเนี่ย นี่ ย่าเอามาปลูก ได้กินผลแล้วค่ะ ลูกหม่อนของย่า มันนี่สุกมากเลย ลูกดกมาก หวานด้วยนะคะ สองกิ่ง ก็มาเลาะสวนค่ะ เพื่อส่งคลิปยาวนะคะ ต้นนั้นก็ลูกดก ต้นหม่อนเนี่ยมันจะปลูกง่ายมากเลย เราแค่ตัดกิ่งของเขามาแล้วก็เอาลงดินเลยนะคะ นี่เป็นอะไรนะ มะขามป้อม มะขามป้อมสองต้นนะคะ แม่เหมียวเอามาลง แตกยอดแล้ว แตกยอดแบบนี้แสดงว่ารากของเขาเดินแล้วนะคะ รากเดินไปเยอะแล้ว นี่ก็เป็นสวนยางนาของย่าค่ะ มาเก็บผัก ต่อไปเราจะไปเก็บกระถินนะคะทุกคน กระถินค่ะทุกคน เต็มเลย อู้ ลมแรงนะคะ ลมแรงมากเลย แม่เหมียวก็จะมาเก็บกระถินค่ะ กระถินงามมากเลย ง่าย กระถินริมรั้ว หลังบ้านของย่านะคะ งามมากเลย ขอตัวไปเก็บกระถินก่อนค่ะ คลิปนี้ก็ยาวแล้ว ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปยาวของแม่เหมียวพาเลาะสวนเก็บผักนะคะทุกคน ชีวิตชนบทนะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ